สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั้งสาขาสุขุมวิทที่พี่โอได้ไปชมภาพยนตร์ที่จะคุยกันในคลิปนี้มา แล้วก็ขอบคุณทางบางกะปิซีนีเพล็กซ์ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อที่นั่งให้พี่โอนั่งคุยคลิปแบบสบายๆครับ เรื่องนี้ที่พี่โอไม่ได้คุยที่สุขุมวิทในเวลาที่ไปดู เพราะว่าวันนั้นเนี่ยมันมีการฉายติดกัน 2 เรื่อง ก็คือเรื่องที่คุยไปแล้วเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันภาษาฮินดีทั้งคู่เลยนะครับ ก็ที่จะคุยกันในเรื่องนี้ชื่อเรื่องภู ภูลัยยา 3 ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสิงคำภาค 3 เช่นกันสิงคำ Again แต่สิงคำเราคุยไปก่อนเพราะว่าดูเป็นเรื่องที่ 2 ก็เนื่องจากว่าเขามีการเว้นวรรคระหว่างเรื่องแค่ 10 นาที พี่โอทำคลิปเรื่องแรกไม่ทันนะครับ ก็พอจบเรื่อง 2 แล้วเรื่อง 2 มันก็ฝังหัวมากกว่าอยู่ แล้วก็เรื่อง 2 มันยิ่งใหญ่อลังการแบบว่าฟอร์มยักษ์จัดเต็มมากก็เลยคุยไปเรื่องที่ 2 แล้วไม่ทันได้คุยเรื่องนี้ เพราะว่าพี่โอต้องรีบไปงานภาพยนตร์รอบสื่อเรื่อง <laughs> Red One ต่อนะครับ เรื่องนี้ก็เลย ทิ้งช่วงนานไปนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้มันเป็นภาค 3 แล้ว คุณผู้ชมหลายท่านที่ทักมาบอกว่าอยากจะให้พี่โอได้ชมเรื่องนี้ก่อนใน Netflix เนี่ยมันมีชื่อภาษาไทยรู้สึกว่าจะเป็นชื่อคฤหาสน์วิปลาสนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ชื่อว่าทำดีด้วยว่าได้ให้ข้อมูลพี่โอ ดูข้อมูลแล้วเนี่ยมันภาคแรกมันเป็นปี 2007 นะครับนำแสดงโดยอักเชกุมาร อักไซกุมาร ซึ่งอักไซกุมารก็ไปแสดงในสิงคำด้วยภาคเนี้ยนะครับหลังจากที่เขาเล่นเรื่องสุริยะวันชีมาแล้ว โอ้โห ตอนนี้หนังอินเดียสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยทั้งในสตรีมมิ่ง Netflix แล้วก็ Prime Video แล้วก็ทั้งในโรงภาพยนตร์เนี่ยสองเรื่องนี้นะครับ เรื่องภูภูลัยยาภาค 3 คฤหาสน์วิปลาสเนี่ย น่าจะใช้ชื่อนี้นะ ก็เข้าฉายพร้อมกัน ทั้งในประเทศไทยและทั้งในอินเดียแล้วก็ทั่วโลกแต่เพื่อฉลองเทศกาลดิวาลีที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เข้ามาตั้งแต่วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน ที่อเมริกาทั้งสองเรื่องนี้เรื่องภูภูลัยยาเนี่ยอยู่อันดับที่สูงกว่านะครับเป็น top 10 รู้สึกจะอันดับ 8 และสิงคำเป็นอันดับ 9 มั้ง แต่รายได้รวมทั่วโลกนี้ทำเงินเกินกว่า 20-30 ล้านเหรียญสหรัฐทั้งคู่ โดยที่รวมทั่วโลกแล้วจาก Comscore เมื่อสักครู่อ้างอิงจาก Box Office Mojo นะครับ พอรวมจาก Comscore แล้วเนี่ยจะได้เป็นถึง top 5 ทั้ง 2 เรื่องเลย ต่อจาก Venom แล้วก็มา The Wild Robot แล้วก็มาสิงคำเป็นอันดับ 3 และเรื่องภูภูลัยยาเนี่ยเป็นอันดับ 4 นะครับ ก็พี่โอจะบอกกับทุกท่านที่ อยากจะชมหนังอินเดียท่านที่ดูใหม่ๆคือยังไม่ได้ติดตามย้อนกลับไปในอดีตนะครับพี่โอก็เองก็ไม่ได้ย้อนพี่โอเพิ่งจะเริ่มดูหนังอินเดียที่ฉายในโรงภาพยนตร์ประเทศไทยทุกเรื่องเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองหลังจากที่ได้รับการติดต่อจากบอลิวูดบางกอกต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับนำเข้าหนังอินเดียดีๆมาเสมอเขาคัดเลือกกลั่นกรองปกติแล้วอินเดียเข้าฉาย ในโรงประเทศของเขาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็หลายเรื่อง 5-6 เรื่องแต่ว่าตกมาถึงบ้านเราเนี่ยไม่ได้มาทุกเรื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้มาทุกสัปดาห์ด้วยแต่ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ดิวาลีมา2เรื่องใหญ่ๆแล้วตอนนี้คะแนนออกมาแล้วคะแนนของสิงคำสูงขึ้นนะครับจากที่พี่โอบอก 4.7 ขึ้นเป็น 5.3 แล้วประมาณนี้อาจจะสูงขึ้นไปอีกเรื่องนี้ก็ไม่น้อยเรื่องนี้ได้ 6.0 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยณเวลาที่พี่โอกำลังพูดคลิปนะครับก็นำแสดงโดยกระติกอารยันคนเดิมจากภาค 2 ในปี 2017 ทิ้งช่วงห่างกัน 5 ปีส่วน ภาคแรกเนี่ยเอ้ย ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว เริ่มจะสับสนแล้ว เดี๋ยวพี่โอขึ้นรูปให้กันแล้วกันภาคแรกเป็นอักเชกุมารภาค 2 เป็นกระติกอารยันนะครับ ถ้าไม่ได้ดูภาคก่อนๆมาก็สามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้ง2เรื่องเลยทั้งสิงคำทั้งภูภูลยาเนี่ย เพราะว่าแต่ละเรื่องมันก็จะมีเหมือนเป็นตอนๆไงเหมือนเป็น last boss เราเป็นขบวนการที่จะมาปราบสัตว์ประหลาดก็จะเป็นสัตว์ประหลาดเฉพาะตัวของแต่ละเรื่องไปจะมีอ้างอิงตัวก่อนมีตัวละครเก่ามานิดหน่อยมีสถานการณ์เก่ามานิดหน่อยมี อ้างนิดเดียวครับรับรองว่ายังไงก็ดูรู้เรื่องแต่ว่าซับไตเติลในประเทศไทยมีทั้งไทยอังกฤษนะครับแต่ซับเราไม่รู้ว่าเขาใช้คนหรือใช้ AI แปลก็ยังแปลค่อนข้างผิดพลาดอยู่ในทั้งในเรื่องสรรพนามเรื่องอย่างเช่นผมฉันคุณอะไรเงี้ยก็บางทีผู้หญิงพูดแปลว่าผมหรือเดี๋ยวลุงป้านะอาพี่ชายน้องชายสลับกันก็อันนี้คุณผู้ชมถ้า ดูหนังอย่างตั้งใจเข้าใจว่าตัวละครไหนผูกพันกันอย่างไรแล้วคุณผู้ชมก็สามารถแปลได้เองโดยอัตโนมัตินะครับว่าเขาผิดตรงไหนแต่ถ้าไม่ได้ติดใจซับในตรงนี้ฟังเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรืออ่านซับภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้เพราะว่าหนังทั้งสองเรื่องนี้เป็นหนังจากบอลิวูดเนี่ยเขาจะพูดทั้งอังกฤษและฮินดีสลับกันนะครับมันจะมีหลายประโยคมากที่เราฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บทันทีโดยที่ไม่ต้องอ่านซับไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ครับเรื่องนี้เป็นแนว สยองขวัญตลกนะครับเราพี่โอก่อนหน้าปีที่แล้วพี่โอแทบไม่เคยดูหนังสยองขวัญของอินเดียมาก่อนเลยนะแต่ปีนี้มีเยอะมากเป็นหนังสยองขวัญอินเดีย เรื่องที่3ที่4ของปีนี้แล้วแล้วก็เป็นหนังตลกด้วยนะครับมันตลกตรงที่ว่าตัวพระเอกของเราถ้าได้ดู2ภาคแรกก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาเป็นพวก ที่อุปโลกตัวเองว่าสามารถติดต่อสื่อสารกับโลกวิญญาณได้แล้วก็ สร้างเรื่องหลอกว่าเป็นนักปราบผีอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนว่าจ้างเขาครั้งนี้ก็เช่นกันครั้งนี้เขาจะไปปราบผีที่อยู่ในปราสาท เป็นพระราชวังดั้งเดิมเป็นปราสาทที่มีตำนานมา200ปีที่แล้วว่ามีผีมีปีศาจที่ร้ายกาจสิงสู่อยู่และมันก็ถูกขังอยู่ในนั้นแล้วมันจะมากำลังออกอาละวาด ในเทศกาลแล้วพระเอกคือผู้ที่ถูกเชื่อว่าเป็นเจ้าชายในปราสาทนี้กลับชาติมาเกิด เขาก็รับสมอ้างแล้วก็มาทำงานนี้นะครับตอนต้นเรื่องก็จะมีการปูพื้นให้เห็นนิดหน่อยว่าเขามีนิสัยอย่างไรเขาทำงานอะไรประมาณนี้เขาปูให้เราอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทบทวนภาค1ภาค2แต่จริงๆถ้าพี่โอมีเวลาก็อยากย้อนไปดูนะแต่มัน รวมแล้ว2ภาคตั้ง5ชั่วโมงต้องหาเวลาก่อนถ้ามัวหาเวลาดู2ภาค5ชั่วโมงพี่โอคงไม่ได้ทำคลิปนี้คงทำไม่ทันแน่เลยนะครับก็หลังจากเข้ามาในปราสาทมาเจอราชปุโรหิตเจอครอบครัวที่สืบทอดจากกษัตริย์ ราชวังนี้มา ซึ่งมันเป็นเรื่องตลกทั้งหมดพี่โอชอบความยากจนของราชวงศ์นี้มากนะครับ <laughs> มุกยาสีฟันนี่ชอบมากเลยมุกบีบยาสีฟันบีบแบนแต่แล้วยังใช้ได้อีกเป็นสัปดาห์ หลอดนึงใช้ได้เป็นปีอะไรประมาณนี้อันนี้พี่โอขออนุญาตสปอยเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีตลกอีกมากมายอย่างเช่นให้นมวัวแทนที่วัวจะให้นม แต่ตลกแบบอินเดียเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมนะมันต้องเป็นคนที่ชอบดูหนังอินเดีย คือสนิทกับหนังอินเดียในระดับหนึ่งถึงจะดูหนังอินเดียในมุกอินเดียได้สนุกนะครับใครที่นานๆมาดูทีหรือโผล่มาดูเลยเนี่ยพี่โอก็ไม่แนะนำให้ไปดูเรื่องอื่นที่มีความเป็นสากลมากกว่านี้ก่อนเรื่องนี้มีความเป็นอินเดียมากกว่าความเป็นสากลเยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่ถนัดหนังอินเดียพี่โอว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ท่านที่คุ้นเคยกับหนังอินเดียอยู่แล้วชอบแน่นอนโดยเฉพาะฉาก musical ซึ่งมีอยู่ประมาณ 5-6 เพลงเป็นเพลงดีๆเพลงสนุกๆทั้งนั้นเลยครับพี่โอฟังแล้วอยากกลับมาฟังซ้ำใน YouTube เป็นอย่างยิ่งก็รวมแบบว่าทั้งเพลงที่เขาทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็หมู่มวล แวดล้อมเนี่ย มันแบบ มันคึกคักมากอ่ะก็ถือว่าดีตอนนี้ทำไมเสียงมันดังจัง ครับแล้วก็ musical ดีตลกตลกนี่แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบพี่โอเป็นคนถนัดดูหนังอินเดียพี่โอยังรู้สึกว่ามันมีบางฉากบางตอนที่ มัน ไม่ตลกสำหรับพี่โอนะครับก็เลยให้คะแนนไม่สูงเท่าไหร่ ใครๆเขาให้คะแนนเรื่องนี้สูงกว่าสิงคำพี่โอให้สิงคำสูงกว่านะพี่โอให้สิงคำ9เต็ม10ใช่ไหมเรื่องนี้พี่โอให้สัก8เลยเหรอ8เต็ม10เลยนะครับสาเหตุที่8เพราะว่ามันมีเรื่องที่สลับซับซ้อนเรื่องราวของผีในปราสาทเนี่ยชื่อ มันจุลิกาอะไรประมาณนี้เป็นผีร้ายเป็นผีญาติพี่น้องของ ของ พระเอกในอดีต ซึ่งนี้พี่โอไม่ spoil แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ spoil เนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลบางอย่างเป็นข้อมูลที่หลอกลวงนะครับ เพราะว่ามันพลิกกลับไปกลับมากลับไปกลับมา หักมุมแล้วหักมุมอีกซับซ้อนซ่อนเงื่อน บางทีเราคิดว่าหักครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วมันยังมีหักต่อไปได้อีกเหมือน อย่างที่เราดูหนังฝรั่งต้นปีเรื่องอาไกแหละแต่เรื่องนั้นก็ไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่นะ ที่จริง 2 เรื่องนี้ก็ถือว่าทำเงินน้อยสำหรับหนังเทศกาลดิวาลีนะครับ เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะไปทำเงินสิ้นสุดแค่ไหน แต่ว่าหนังอินเดียและหนังจีนไม่มีรายงานปรากฏ ฉบับเต็มใน Box Office Mojo เราต้องติดตามข่าวสารเอาเองนะครับ บางทีรายงานใน Comscore บอกว่าโอ้40-50 ล้านแล้วหรือทางวาไรตี้บอกว่าอย่างเรื่องอะไรเกากิ204 204 24 อะไรนะ เกากิบอกว่า 150 ล้านเข้าไปแล้ว แต่ใน Box Office Mojo เพิ่งจะแค่ 10-20 ล้านเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าพี่โอชอบเรื่องนี้ และชอบความสลับซับซ้อนหักมุมและเปิดเผยท้ายที่สุดว่า มันคืออะไรใครเป็น last boss เหตุการณ์มันอย่างไร มันทำให้เรางง แล้วพอทุกอย่างคลี่คลายเนี่ยพี่โอบอกว่าถึงกับแอบตบมือให้เลย แล้ว คนดูในโรงเขาก็ชอบปลาบปลื้มกันนะครับ ก็ 8 เต็ม 10 ครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ แล้วพี่โอถ้ามีเวลาจะไปดู 2 ภาคแรก แล้วอาจจะได้กลับมาทำคลิปกันต่ออีก แล้วก็อาจจะพูดถึงภาคนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ